ชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวรวัดดอกกราย เป็นชุมชนที่ยึดมั่นในคุณธรรม และนำหลักธรรมมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตทำให้คนในชุมชนเกิดความรักใคร่สามัคคีในชุมชน ชุมชนคุณธรรมวัดดอกกราย ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการเพื่อให้คนในชุมชนมาดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ขับเคลื่อนชุมชนจนเกิดเป็นพลังบวรขึ้น ณ วัดดอกกราย ซึ่งเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน โดยมีพระอธิการมานพทิตธรรมโม เป็นเจ้าอาวาส มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นพระคู่บ้านของชุมชน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ 15 เมษายนของทุกปี ชาวชุมชนคุณธรรมวัดดอกกราย ได้จัดให้มีเทศกาลห่มผ้าสมเด็จองค์ประถม เป็นกิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน นอกจากนี้วัดดอกกรายยังมีกิจกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นประจำ นับเป็นการปลูกฝังและส่งเสริมให้ชาวชุมชนมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต และการทำกิจกรรมจิตอาสาที่ได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ
ชุมชนคุณธรรมวัดดอกกลาย ก่อนจะเป็นชุมชนคุณธรรมได้ ก็เกิดจาก ความร่วมมือร่วมใจ ร่วมแรงของสถาบันหลักคือบ้าน วัดโรงเรียน รวมถึงหน่วยราชการที่ได้ให้ความสำคัญตลอดมา
ได้มีการใช้มิติทางศาสนา วัฒนธรรม และเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักยึดในการดำรงชีวิต ทำให้ปัญหาในชุมชนลดน้อยลง เช่น ปัญหายาเสพติด การลักเล็กขโมยน้อยหายไป ปลูกผักสวนครัวมากขึ้น คนในชุมชนเข้าวัดมากขึ้น ทำให้เกิดความสามัคคีในชุมชน
พื้นที่โดยรอบชุมชนคุณธรรมวัดดอกกราย มีการเพาะปลูกสับปะรดเป็นจำนวนมาก ชาวชุมชนจึงได้นำสับปะรดมาแปรรูปเป็นอาหารทั้งคาวและหวาน อาทิเช่น แกงสับปะรดใส่หอยแมลงภู่ และสับปะรดกวน ถือได้ว่าเป็นของดีประจำชุมชนที่ใครมาแล้วต้องห้ามพลาดที่จะลิ้มลอง สถานที่เที่ยวสำคัญใกล้ชุมชนคุณธรรมวัดดอกกราย คืออ่างเก็บน้ำดอกกราย เป็นที่ตั้งโครงการศูนย์พัฒนาปลวกแดง เป็นแหล่งกักเก็บน้ำจืดเพื่อการชลประทาน การเกษตรกรรมและการประมงที่สำคัญของจังหวัดระยอง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการพัฒนาเกษตรและศิลปาชีพ ตามแนวพระราชดำริ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,300 ไร่ มีทัศนียภาพที่สวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจและการออกกำลังกายบนสันเขื่อนในตอนเย็น ภายในศูนย์พัฒนาปลวกแดง มีหอเฉลิมพระเกียรติที่จะจัดแสดงโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งหมด 4,741 โครงการ ซึ่งรายละเอียดของโครงการทั้งหมดจะจัดแสดงไว้ที่หอเฉลิมพระเกียรตินี้ ชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวรวัดดอกกรายหมู่ 6 ตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง แม้จะเป็นเพียงชุมชนเล็กๆ แต่น้ำจิตน้ำใจและไมตรีของชาวชุมชนนั้นไม่เล็กเลย เปรียบดังอ่างเก็บน้ำดอกกรายที่กว้างใหญ่และยังประโยชน์มหาศาลให้กับผู้คนมากมาย แวะมาเที่ยวกันนะครับ